เอาละครับตอนนี้เราจะไปกันที่เรื่องของคุณเร ที่บอกว่าไปเจอดีมาตอนที่บวชนะครับที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคาย ตอนนี้คุณเรอยู่ในสายกับผมเรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณเร
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
อ่าคุณเรตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ขอนแก่นฮะ
อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเลย
ครับ
นะฮะพื้นเพนี่อยู่ที่ขอนแก่นอยู่แล้วหรือว่าไปทำงานหรือยังไงฮะ
คือ คือจริงๆเป็นคนหนองคายฮะแล้วก็
อืม
จบมาจบมัธยมก็มาเรียนที่ขอนแก่นแล้วก็ทำงานที่นี่เลยฮะ
อ๋อเรียนจบที่ขอนแก่นแล้วก็ทำงานที่นั่นเลย
ใช่ครับ
เออโทษนะตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับ
ผมทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ครับ
อ๋อเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้นะฮะแล้วตอนนี้อากาศที่ขอนแก่นเป็นยังไงบ้างคุณเร
ครับ ครับ จริงๆมันเย็นนะฮะแต่ตอนนี้ผมร้อนครับ
<laughs> จริงเหรอ อากาศมันเย็น
เหงื่อออก
ทางทางฝั่งนู้นมันน่าจะเย็นนะแต่ตอนนี้ร้อน
นิดนิดนึงฮะนิดเดียวฮะพี่แจ็คนิดเดียว
หรอ
คือจริงๆควรจะควรจะเยอะกว่านี้ฮะ
น่าน่าจะเยอะกว่านี้แล้วใช่ไหม
เรียกว่าเย็นแค่เย็นนะฮะพี่แจ็ค
อืมปกติมันต้องหนาวแล้วเนาะ
ครับ มันต้องหนาวแล้วฮะ
มันอาจจะมาช้าต้องรอ
น่าจะนะครับเขาบอกน่าจะอะไรนะเอลนีโญอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
เออ ใช่ใช่ใช่อาจจะมาช้านิดนึงแต่หนาวแน่นอนปีนี้
ครับ ขอให้ครับ
เออนะครับแล้วติดตามฟัง
อยากใส่เสื้อบ้าง
The Ghost มานานหรือยัง
คือจริงๆต้องต้องต้องเรียนตรงๆเลยผมฟังใน
ครับ
YouTube ฮะ
อ่าฮะ
ผมขับรถบ่อยมากฮะช่วงนี้แล้วก็เปิดฟังพี่แจ็คทั้งวันเลยฮะระหว่างขับรถเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากอยู่เป็นเพื่อนกัน
ฮะก็ฟังฟังฟังอะไรเงี้ยแล้วก็เลยมา search search เจอในในแฟนเพจแล้วก็
เออเอาเสียง
ติดต่อไปฮะสักครู่นี้
โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะครับก็อยู่เอาเสียงผมเนี่ยไปเป็นเพื่อนหลายคนนะผมได้เจอหลายคนเลยว่าเฮ้ยเวลาผมขับรถไปต่างจังหวัดกลางคืนเนี่ยผมมีพี่เป็นเพื่อนบอกเป็นยังไงอ่ะผมฟังพี่ไปตลอดทางเลยเพลินดี
ครับ เฮ้ยพี่จริงๆฟังฟังฟังเยอะๆไม่ดีนะฮะ
เออ ทำไมฮะ
ผมเคยมีครั้งหนึ่งฮะ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ผมไม่คือผมส่วนใหญ่หลังๆผมฟังกลางวันครับแต่เมื่อก่อนเนี่ยผมขับรถไปกรุงเทพบ่อยๆเนี่ยขับตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง
อ่าฮะ อืม
หกโมงเช้าเนี่ยผมฟัง
ครับ
เหมือนคนจะฆ่าตัวตายครับพี่แจ๊ค
เอาไหมอ่ะ
อารมณ์อย่างนั้นคือคือพอมันฟังแล้วมันจมมันดิ่งอะฮะ
อ๋อเออเออเออมันมันมีอารมณ์ร่วมเยอะ
พี่แจ๊คนึกออกไหมมันดิ่ง ถูกถูกแล้วแล้วแล้วขับคนเดียวตอนเที่ยงคืน
อืม ครับ
แล้วฟังกันยาวๆอะฮะถึงกรุงเทพอะ
อือ โอ้โห
สี่ห้าชั่วโมงเนี่ย
โอ้โห
แล้วมันดิ่งพี่พอฟังเยอะแล้วมันดิ่งฮะ
เออเข้าใจเข้าใจบางคนแบบมีอารมณ์ร่วมเยอะไง
ผมก็เลย ผมก็เลยแบบพยายามไม่ฟังกลางคืนฮะแล้วไม่ฟังเยอะครับ
ฟังกลางวันฟังพอประมาณ
ใช
เอ่อ
ใช่ฟังเยอะๆแล้วมันแล้วมันจิตตกครับพี่เรียนตรงๆอันนี้ชัดๆจริง
ครับ ดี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 นะครับยังไงก็ฟังเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการด้วยนะ
ๆครับครับพี่ ครับพี่ครับ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับที่บอกว่าไปเจอมาตอนที่บวชที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดหนองคาย
ใช่ฮะคือหนองคายเนี่ยเป็นที่บ้านฮะเป็นอำเภอ
เป็นยังไง อืม
อำเภอหนึ่งในหนองคายฮะ
ครับ
คือผมเนี่ย จนถึงอายุสามสิบเนี่ยยังไม่เคยบวชเลยครับ
อืม
มีวันหนึ่งผมก็เลยเข้าไปในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
ไปส่งเพื่อน
อืม
จังหวะส่งเพื่อนเนี่ยผมเห็นละผมเห็นห้องเนี้ยหลายครั้งแล้วว่าเป็นห้องดูดวงฮะ
อืม ครับเหมือน
ก็จะมีนักศึกษามาดูเยอะเยอะเลยเข้าคิวดู
อืม เหมือนเป็นกุฏิดูดวงอย่างนั้นน่ะเหรอ
ไม่เลยฮะเป็นเป็นห้องเหมือนอาคารพาณิชย์เนี่ยฮะ
อ๋อมีหมอดูแบบรับดูดวงอืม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 
ดูดวง ใช่ ดูไพ่ยิปซี
ครับครับ
ครับแล้วก็จะมีเครื่องเส้นอะไรทั้งหลายแล้วก็มีเด็กนักศึกษามามาดูกันเยอะครับเข้าเข้าคิวดู
อืม ครับ
จนผมเห็นบ่อยๆเข้าผมก็เลยนึกเอะใจว่าเอ๊ะ เขาดูแม่นหรือว่ายังไงทำไมคนดูเยอะจังเลย
อืม
ผมก็เลยบอกเพื่อนว่าอ่าวันเนี้ย ขอดูดวงหน่อยเพื่อนผมก็มานั่งอ่าดูก็ดู
ครับ ครับ
ก็นั่งรอแล้วก็คิวก็นานฮะผมก็เลยแบบเอ๊ะไม่ดูดีกว่า
อืม
จังหวะผมลุกขึ้นเนี่ยน้องคนข้างๆก็เลยสะกิดบอกพี่ ถ้างั้นพี่ไปดูก่อนหนูแล้วเนี่ยถึงคิวหนูแล้ว
อืม
ผมเลยโอเคอ่ะดูก็ดู
ครับ
ผมก็เลยเดินเข้าไป เขาก็ให้ผมดูตามแบบแผนที่เขาจัดมานะจับไพ่ใบนั้นใบนี้แล้วเขาสักพักหนึ่งเขาก็ ทำหน้าเครียดๆครับ
อืม
หมอดูผมเลยถามว่าทำไมหน้าเครียดจังเลยอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่า ก็มันมีเรื่องต้องเครียด
อ่า
ก็เลยถามว่ามีเรื่องอะไรเหรออะไรเงี้ยเขาบอกเคยบวชหรือยังผมเลยบอกว่า
ครับ อืม
ยังไม่เคยฮะ
อืม
ถ้างั้นไปบวชนะ
อืม
วันนั้นเป็นวันประมาณวันที่ห้าที่หกเมษาครับพี่แจ็ค
อืมอืมครับ
เมื่อสองปีที่แล้ว
อ่าฮะ
เขาบอกว่าคุณต้องบวชก่อนวันที่สิบสองหรือภายในวันที่สิบสอง
เฮ้ยอีกเจ็ดวันข้างหน้านี่นะ
ถูกฮะ
อ่า
ผมเลยบอกว่าถ้าผมไม่บวชล่ะ
ครับ
เขาบอกติดคุก
หืม อืม
ผมเลยถามว่าติดคุกเรื่องอะไรเรื่องอะไรที่ผมต้องติดคุกเพราะผมทำทำธุรกิจแบบ
ครับ อ่า
ขาวสะอาดไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องที่จะมาย่างกลายเรื่องนั้นได้เลยฮะ
อืมอืม ครับครับ
เขาบอกว่าเอานะ จะบวชไหม
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมขอคิดดูก่อนละกัน
อืมอืม
เพราะว่าผมงานยุ่งฮะถ้าไปบวชนี่คือต้องแบบ
ธุรกิจเราโอ้
แล้วผมก็ถามว่า เอ่อ บวชกี่วันเขาบอกอย่างต่ำนี่คือเก้าวัน
ครับ โอ้ นานนะ
ต่อสิบสองก็ถึงสิบเก้าฮะเฮ้ยไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดฮะ
อ๋ออ๋อ ครับ
เก้าวัน
ถูกต้อง
ฮะแต่โดยทุกปีเนี่ยสงกรานต์เนี่ยผมต้องกลับหนองคายอยู่แล้ว
ครับ
ก็สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็แค่สี่วัน
อืม อืม
ผมก็เลยโทรไปบอกที่บ้านบอกว่า ในเมื่อตัดสินใจนะฮะในเมื่อเขาบอกอย่างนั้นผมว่าเอาโอเค
อืม อืม ตอนนั้นคือเชื่อ
ไม่เชื่อฮะแต่ก็
อ่า
แต่ก็ เอาจริงก็ยังไม่เคยบวชพี่แจ้งนึกอารมณ์ออกไหมฮะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็กันไว้ดีกว่าแกมันไม่มีอะไรเสียหายข้อหนึ่ง
อืมอืม
ข้อสองเนี่ยเราก็ไม่เคยบวชเลย
ครับ
ผมก็เลยโทรไปที่บ้านเลยบอกว่า ตื่นมาอีกวันหนึ่งนะฮะ
อ่า
วันที่สิบสองจัดงานบวชให้หน่อยนะ
อืม
พ่อก็ไปถามนะครับ <laughs> โอเค
พ่อพ่อพ่อก็โอเคเลยคือผมเข้าใจพ่อแม่ว่าอยากให้ลูกบวชอยู่แล้ว
ก็โอเคเลยฮะ ถูกต้องครับใช่ฮะใช่ฮะพี่แจ็ค
อ๋ออ๋อ อ๋อ ครับ
ผมก็ดำเนินชีวิตไปปกติ
อืม
ที่บ้านก็เตรียมงานบวชนู่นนี่นั่น
ครับ
พอมาถึงวันที่สิบเอ็ดฮะ ผมหยุดงานแล้วผมก็เดินทางกลับหนองคายจากขอนแก่น
อืม ครับ
อีกประมาณสักห้าสิบกิโลฮะ
อืม
รถผมอยู่ดีๆเนี่ย กินเลนไปเลนขวาครับ
อืม
ไปเฉี่ยวกับรถอีกคันหนึ่งที่สวนมาฮะ
อ้าว
บึ้ง ผมก็เลยรีบจอดรถเลย
อ่า
ผมคิดในใจ เฮ้ย นี่ผมจะไปบวชพรุ่งนี้นะฮะ
อ่า
พี่แจ๊คเคยได้ยินบอกว่าเวลาคนจะบวช
ถูก
มันจะมีมารผจญ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ผมก็ <laughs> ผมก็เริ่มแบบปกติผมเป็นคนขับรถไม่เร็วครับประมาณแปดสิบร้อยหนึ่งแค่นั้นเอง
อ่า แต่ถ้าตอนมันกินเลนไปตอนนั้นผมถามหน่อยตอนนั้นคือ หลับในหรือว่ามันมี
ผมจำไม่ได้พี่แจ๊ค
อ๋อจำไม่ได้เลยใช่ไหม
ผมจำไม่ได้ว่าทำไมมันกินเลนไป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 เฉี่ยวกับรถอีกคันหนึ่ง
เออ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 
ฮะ
ครับ
แล้วกระจกรถผมข้างนั้นก็หลุดหายไปเลยนะฮะ
อืม
ไม่มีกระจกข้างฝั่งฝั่งคนขับเลย
ครับ
มีมีมีเฉพาะตัวกรอบมันตัวกระจกไม่หายไป
อืม
ก็ไม่เป็นไรผมก็ขับกลับบ้านปกติตื่นเช้ามาผมก็จัด พ่อแม่ก็จัดเรียกคนบอกว่าโกนผมอะไรเรียบร้อยฮะ
ครับ
ก็เข้าไปบวช
อืม
เข้าไปบวชเสร็จอะไรเสร็จก็ปกติฮะผมก็เป็นพระเรียบร้อย
อืม
แล้วทีนี้ก็จะมีพวกเณรพวกพระที่อยู่ในวัดเนี่ยมาคุยกับผมหลายคน
ครับ
ฮะ วัดเนี่ยตอนแรกเขาให้ผมเลือกสองจุดครับกุฏิเนี่ยข้อหนึ่งคือ
อืมอืม
กุฏิที่อยู่กลางน้ำ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่กุฏิฮะเป็นเป็นศาลากลางน้ำ
อืม
ไม่มีห้องน้ำ
มีแต่ห้องนอนอย่างเดียว
มีแต่พระประธาน มีแต่ห้องนอนแล้วเป็นพระประธานเลย
อืม
ห้องนอนนี้นี่แค่ประมาณสักเมตรกว่าๆครับ
ครับครับ
หน้านอนหน้าพระประธานเลยฮะ
อ๋อ
กับอีกที่หนึ่งติดเมรุครับ
โอ้โห ผม
พี่แจ็คเลือกตรงไหนฮะ
เอ่อกลางน้ำครับผม
ใช่ครับ
<laughs> เออ
แต่มันไม่มีห้องน้ำพี่แจ็ค
อืมอืม
มันต้องเดินไปเข้าหลัง หลังเอ่อกุฏิของเจ้าอาวาสซึ่งก็ค่อนข้างประมาณไกลพอสมควร
แต่ แต่ชีวิตส่วนใหญ่เราน่าจะอยู่ในห้องมากกว่าไปห้องน้ำไง
ก็ต้องทนนะฮะ
เราก็ต้องเลือกเลือกกลางน้ำไว้ก่อนติดเมนไม่ไหวนะเออ
ใช่ สวยครับสวยมากบรรยากาศดีมาก
ครับอืม อืมอืม
วันแรกเลยเนี่ยผมก็ทำกิจกรรมของพระสงฆ์ปกติครับทำนั่นทำนี่ก็จะมีคนแวะเวียนมาคุยด้วย
ครับ
มีพระอยู่รูปหนึ่งฮะ อายุประมาณผมเลย
อืม
มากกว่าผมสักสองสามปีฮะ
ครับ
ก็มาคุยเออเขาเรียกหม่อมหม่อมเอ่อมาบวชได้ยังไงอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็ยังไม่เล่าให้ฟังผมก็บอกอ๋อผมยังไม่เคยบวชเลยครับผมก็เลยมาบวช
ครับ
เขาก็เลยว่าเออท่านดีแล้วล่ะที่ท่านมาบวชผมเลยถามว่า
อืม
ทำไมครับ ผมผมไม่อยากพูด
อืม
พระรูปนั้นพูดนะฮะบอกผมไม่อยากพูดผมเลยบอกว่าอ้าวแล้วท่านมาพูดอย่างนี้
ครับ
ผมก็ต้องอยากรู้สิฮะ
อ๋ออ๋อเหมือนเหมือนท่านมาเริ่มแล้วนะ
ใช่แล้วท่านท่านรู้ว่าคือจริงๆอ่ะผมเป็นคน
เออ
เขาเรียกว่าจิตอ่อนฮะ
ครับ
จิตอ่อน คือเป็นคนขี้กลัว
อืม
กลัวเรื่องพวกนี้เขาคงจะรู้เขาคงจะทราบเขาบอกเขาไม่พูดดีกว่า
อืม
ผมก็บอกว่าเฮ้ยไม่พูดนี่หนักกว่านะยังไงก็ต้องพูดแล้วล่ะ
คือ ถูกต้อง
ถึงขนาดนี้เขาเขาก็เลยเรียกผมมาคุยกันสองคน
ครับ อ่า
เขาบอกว่าผมอะ ตอนท่านขับรถเข้ามาตอนที่ท่านจะบวชเนี่ยก่อนที่ท่านจะบวชเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านขับรถเข้ามาหาเจ้าอาวาสเนี่ย
อ่า
ผมเห็นแล้วที่รถท่าน
ฮะ
บอกมีอะไรฮะ เกาะอยู่ใต้รถเลย
เฮ้ย
บอกเฮ้ยอะไรเกาะใต้ขนลุก
อืมอืมอืมขนลุกเหมือนกันขนลุกเหมือนกันอืม
เออบอกอะไรเกาะใต้รถ
อืม
ก็บอก ผี
ท่านบอกอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ฮะ
อืม
ตามท่านมาตั้งนานละ
ครับ
ตามท่านมาตั้งแต่ท่านขับเข้าวัดละ
อืม
แล้วก็อยู่ใต้รถกับรถท่านเลยอะไร
แล้วท่านอธิบายรายละเอียดไหมครับว่าเกาะมาลักษณะแบบไหนผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ได้พูดเลยฮะ
อ๋อแค่บอกคำเดียวว่าผีอืมอืม
แล้วผมก็ไม่ถามต่อ เพราะผมไม่ถามต่อ
อ๋อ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 
เขาก็พูดแค่ว่าดีแล้วล่ะที่ท่านมาบวชผมเลยบอกว่าแล้วทำไมผมมาบวชแล้วมันจะดี
ครับ
เขาบอกว่าถ้าท่านไม่บวช ท่านจะเจอหนักกว่านี้
อืม
เขาพูดคำนี้นะฮะ
พูดเหมือนหมอดูเลยนะ
พูดเหมือนหมอดูเลยฮะ
โอ้โอ้โอ้
ใช่ครับผมเลยบอกว่าอ่ะถ้ามันผมเล่าให้ท่านฟังก็ได้ทำไมผมมาบวชผมก็เลยเล่าเรื่องหมอดูให้ฟังนี่
ครับครับ
เขาบอกจริงๆแล้วที่หมอดูทักอ่ะยังเบาไปจริงๆมาหนักกว่านั้น
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ผมก็โอเคก็จบไปฮะ
อ่า
ก็ไม่มีอะไร แล้ว มีพระอยู่รูปหนึ่งเป็นพระแก่ฮะ
ครับ
วันนั้นเนี่ยเป็นวันสงกรานต์สิบสองเนี่ยแล้วก็จะที่วัดเนี่ยก็จะมีสอยดาวมีของมาเตรียมแจกญาติโยมเนี่ยเยอะ
ครับครับ
อยู่หน้าศาลา
อ่าฮะ
ศาลาของวัดเขาก็บอกว่าเออหม่อม ยังไงมาบวชวันแรกเนี่ยเอางี้วันนี้ไม่ต้องนอนกุฏิ
อืม
ไปนอนกับ ผม
อืม
ไปนอนในศาลา
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าอุ้ย ท่านทำไมไม่ชวนคนอื่นล่ะฮะ
อืม
ผมมารู้ทีหลังว่าที่ท่านไม่ชวนคนอื่นเนี่ยเพราะว่าท่านน่ะเป็นคนขี้บ่น
อืม
จู้จี้จุกจิก
อื
พระในวัดเณรในวัดเนี่ยไม่มีใครฟังท่านแล้ว
ม ครับ
ท่านก็เลยต้องมาชวนผมไปนอนด้วย
อ่าฮะ
อ่าฮะผมก็เลยอาจตัดสินใจหอบ <laughs> หอบจากกุฏิผมเนี่ยที่ผมจะตั้งใจว่าจะนอนเนี่ย
ครับ อืม
ผมก็เลยไปไปนอนที่นั่นฮะ ไปนอนที่นั่นผมก็นอนแต่ผมก็เป็นพระแบบนึกออกไหมพี่แจ๊คคือบวชแบบไม่ได้แบบไม่ได้เคร่งแล้วก็ไม่ได้แบบ
ครับ อืม
ไปศึกษาธรรมะพูดพูดตรงๆ
อืม บวชเพื่อแบบว่าให้ให้รอดพ้นจากตรงนั้นมา
ผมก็เอา iPad ไปด้วย ใช่ใช่ผมก็
ตามคำทักทายอืม
เอา iPad ไปด้วย
ครับ
เอา iPad ไปไปเปิดเพลงฟัง
อืม
ผมก็เปิดเพลงเบาๆฮะตอนนอนนอนสี่ทุ่มครับ
อืม
พอจังหวะนอนไปเนี่ย พระรูปนั้นก็นอนข้างๆผมห่างจากผมไปสัก สามสี่ เมตรครับ
ครับ
ผมก็นอนหลับอยู่ดีๆ สักพักหนึ่งฮะ จริงๆก็ไม่พักนะฮะแต่ในความรู้สึกมันคือพักเดียว
อืม อืม
ผมรู้สึกผมนอนตะแคงซ้ายนะฮะ
อืม
นอนตะแคงซ้าย iPad เนี่ยอยู่ด้านหลังผม
ครับ
ผมก็ฟังเพลงได้ยินเพลง แล้วผมก็หลับไปสักพักหนึ่งผมได้ยินเสียงเสียงเพลงดังขึ้น
อืม
เบาๆแล้วก็มีอะไรมากระซิบแบบเหมือนเหมือนหน้าคนอ่ะพี่แจ๊ค
เออเออเออ
ก้มลงมาอยู่ตรงหูผม
เฮ้ย
แล้วก็ บอกผมว่า ตื่น
อืม
ตื่น ผมก็เริ่มจะลืมตาฮะแต่ผมยังลืมตาไม่
ผู้หญิงผู้ชายตอนนั้นเสียงที่ได้ยิน
ผู้ชายฮะผู้ชาย
ผู้ชายเออเออเออ
แล้วบอกเสียงเบาๆนะฮะ
อ่า
ตื่นตื่นอะไรประมาณนี้
อ่า
เรียกอยู่สามสี่ครั้ง
ครับ
ผมก็โอ้ตื่นแล้วตื่นแล้วผมก็พูดอย่างนี้
อืม
ผมก็ตอบกลับไป พอผมจังหวะเริ่มลืมตาขึ้นมาเนี่ย
อืม
หน้าเนี่ยฮะ เขาอ้อมมาที่หน้าผมอะ
อืม
อ้อมมาแต่เขาไม่ได้ทำอะไรนะแล้วก็ฟุ๊บ
อืม
ลงไปที่ ที่พื้นด้านล่าง
เหมือนว่าหายลงไปที่พื้น
ใช่หายลงไปที่พื้นด้านล่างหายฟุ๊บเข้าไปที่พื้นเลย
เออเออเออ ครับ
ผมก็เลยจับ iPad มา จับ iPad มากำลังจะส่อง iPad ผมลืมตาฮะแต่ iPad ยังไม่ยังไม่มาที่หน้า
อืม ครับ
จังหวะที่ลืมตาเนี่ยมองไปตรงตรงข้างหน้าเนี่ยนะฮะ
อ่า อ่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งฮะตัวอ้วนๆใหญ่ๆนั่งก้มหน้าโอ้ย
เอ้ย โอ้ขนลุกว่ะจริงเหรอ เออ
นั่งก้มหน้านะฮะ
เออเออ
ผมยาวๆปิดหน้า
ครับ
ใส่เสื้อสีเขียว
อืม
นั่งขัดสมาธิ
โอ้ปลายเท้าเราประมาณนั้นป่ะ
ไม่ฮะพี่แจ็คเอ่อผมหันด้านซ้ายเขาอยู่เขาอยู่เสาถัดไป
โอ้
ที่ผมหันไปอะฮะ
ยเออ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 
แต่เขาก็ไม่ทำอะไรผมพี่
อ่าแต่นั่งก้มหน้า
เขาก็นั่งอยู่อย่างนั้นนะ ก้มหน้าอย่างเดียวเลย
อ๋อ อ๋อ
ซึ่ง ซึ่งผมก็แบบเอาละคิดในใจเลยนี่ใช่ไหมที่เขาบอกว่ามีคนเตือนผมหลายคนว่าวันแรกที่บวชเนี่ยจะเจอ
ครับ อ่าเหมือนเขามาทดสอบจิตใจพระใหม่
เพราะว่า มาขอส่วนบุญด้วย
มาขอบุญอืมอืมอืม
ใช่ ผมก็เลยลืมตาขึ้นมาดู iPad เวลานั้นสี่ทุ่มตีสี่กว่า
ครับ อ๋อ
ผมก็เลย ลืมตาขึ้นมาแล้วก็เรียก หลวงตา
ครับ
ผมหันไปแกไม่อยู่ฮะ
อ้าว แกไม่อยู่แกไม่ได้นอนอยู่ข้างหลังเราเหรอ
จริงๆแกต้องนอนอยู่ข้างหน้าผมเพราะผมหันซ้ายแกนอนอยู่ด้านซ้ายผมแกไม่อยู่ฮะ
อ่าอ่า อ่า อ่าอ่า อ่า
ผมลุกเลยครับ
ครับ
ผมลุกแล้วผมเก็บผ้าห่มเก็บหมอนเก็บทุกอย่างเลยแล้วก็อุ้มขึ้นเพื่อจะวิ่งไปไปกุฏิตัวเองแล้วสักพักแกเดินมาจากไกลเลยฮะ
อ่า แล้วตอนนั้นเดี๋ยวนะตอนที่เก็บของเนี่ยตายังเห็นเธอคนนั้นนั่งอยู่ป่ะ
แล้วแกวิ่ง ไม่เห็นละเห็นเห็นแค่นั้นเองฮะเห็นแค่ตอนลืมตาขึ้นมาใช่
ไม่อยู่แล้วใช่ไหม เออเออ เออเออเออ
แล้วแกก็เดินมาผมบอกหลวงตาไปไหนมาครับ อ๋อไปไปโทษนะไปฉี่มา
อ่าอ่า
ผมบอกหลวงตาผมนอนไม่ได้แล้วนะ
ครับ
หลวงตาบอกมีอะไร บอกเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยคุยกันแต่ตอนนี้ผมขอกลับกุฏิก่อน
อืม
อ่าแกก็บอกว่าเออเออไหนๆก็ตื่นแล้วก็ตื่นเลยแล้วกันตีสี่
ครับ
สักพักหนึ่งตอนเช้าก็มีแต่คนเข้ามาที่กุฏิผมอะครับ
อืม
เขาเขาคงจะรู้ว่ามีอะไร
ครับ
ผมก็เลยผมก็เลยเล่าไอ้เรื่องพวกเนี้ยให้เขาฟัง
อ่า
เขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วไม่มีเคยมีใครเจอเลยนะ
ครับ
ครับเป็นผมคนแรกเนี่ยที่เจอ
อืม
แล้วหลังจากนี่คือวันแรก
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็นอนกุฏิผมฮะปกติ
ครับ
พอใกล้ๆวันจะสึกเนี่ยครับ คือกุฏิผมเนี่ยนะครับ ข้างข้างในห้องหลังผมเนี่ย
อืม
จะเป็นพระประธาน
ครับ
ข้างหน้าเนี่ยเป็นกระจก
อืม
ผมก็นอนหันออกกระจก ประมาณสัก ตีหนึ่งฮะ ผมก็งัวเงียตื่นขึ้นมาผมมองออกไปนอกกระจกเนี่ย
อืม ครับ
มีคือคือต้องต้องแจ้งอย่างนี้ก่อน ทางเข้ากุฏิเนี่ย พี่แจ็คนึกออกเป็นศาลาใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วระหว่างเนี่ยมันก็ต้องเป็นทางเข้าเดินเข้า
ครับ
ศาลาเพราะมันต้องผ่านน้ำมา
อ่าอ่า
ผมมองไปประมาณสัก สิบเมตรห้าเมตรฮะไม่ใช่สิบเมตร
ครับ ครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังไหว้พระอยู่
อ่า
ไหว้พระประธานที่อยู่หลังผมเนี่ย
ครับครับ
ผมคิดในใจ ใครจะมาไหว้พระตอนเที่ยงคืน
ถูก อ่า
ผมก็
เขานั่งเขานั่งไหว้พระคือลักษณะนั่งนั่งแบบคุกเข่า
ผมก็ขยี้ นั่งนั่งนั่งคุกเข่าฮะแล้วก็พนมมือ
อ่าแล้วก็ไหว้พระพนมมืออืมอืมอืม
พนมมือแต่ไม่ได้กราบนะครับ
อ่าอ่าอ่า
คือแค่นั่งพนมมือเป็นผู้ชายตัวเตี้ยๆไม่เห็นหน้าเพราะว่ามันมืด
อ่า ครับ
แสงสว่างอยู่ด้านหลัง
อ่า
สักพักหนึ่งผมก็เห็นเขาเดินเดินกลับไปออกไป
อ่า
แล้วผมก็อยู่ไม่ไหวแล้วฮะ
ครับ
ผมก็ วิ่งไปเรียก เณรอะไรแถวนั้นน่ะ
อืม
ตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าผีนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าคนบ้า
อ๋ออ๋ออ่าก็มีสิทธิ์เป็นไปได้คนสติไม่สมประกอบอืม
ฮะ ใช่ ถูกฮะ
อืม
ผมก็เลยไปเรียกเณรอะไรวิ่งมาเพราะว่ามันดึกแล้วแล้วแบบเหมือนเขาถืออะไรสักอย่างสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ครับ ปรากฏว่าภายในระยะเวลาไม่กี่นาทีฮะนาทีหรือสองนาทีเนี่ยครับ
อ่า
หาไม่เจอละ
อ่าไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว
เพราะว่าจริงๆจากจากจากกุฏิผมไปหน้าวัดซึ่งมันมีทางออกทางเดียวนะฮะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ข้างหลังเนี่ยเขาไม่เดินไปอยู่แล้วเพราะข้างหลังเป็นเมรุ
อืม อืม
แล้วผมก็เดินไปข้างหลังไปตามเณรที่อยู่ข้างหลัง
ครับ
แล้วเดินย้อนมาข้างหน้าประมาณสามสิบวินาทีฮะ
อ๋อหาย
หาย
อ่า
ครับ แล้วแล้วหลังจากนั้นมาผมก็ไม่เคยเจออะไรอีก
อ่าอ่า
ครับ จนกระทั่งไปลา
อ่า ครับ
ไปลาเจ้าอาวาส
ครับ
เพื่อจะสึก
ลาสิกขาอืม
ใช่ครับ
อืม
เจ้าอาวาสก็เลยบอกว่า เออมาอยู่นี่คือผมไม่เคยคุยกับเจ้าวาดเลยนะฮะ
ครับ
เจ้าวาดก็ไม่ทราบว่าผมเจออะไรมาบ้างเหมือนกัน
อืม
เจ้าวาดก็เลยบอกว่า เอ่อตอนนั้นผมผมผมสึกละ
ครับ
เจ้าวาดบอกว่าเออโยมอะเป็นคนจิตอ่อนนะ
อืม
ถ้าเจออะไรก็ ก็อย่าไป อย่าไปใกล้อะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าเพราะว่าจิตของเรามันอ่อนแล้วมันอันตรายต่อตัวเอง
ครับครับ อืม อืมอืม
อะไรประมาณเนี้ยซึ่งท่านคงจะทราบดีว่าผมไปเจออะไรมา
ครับ อืม
ครับแล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยเจอ
เหรอ
เรื่องก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ
โอ้เดี๋ยวนะแล้วได้กลับไปหาหมอดูไหมครับได้กลับไปถามเขาไหมว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าตอนนั้นผมไม่บวชนอกจากติดคุกแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องอะไรอีกไหม
กลับไปฮะแต่ผมไม่ได้คุยเรื่องนั้นผมกลับไปบอกแค่ว่าเออผมบวชแล้วนะ
เออ เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
แต่หลังจากนั้นมีคนมาทักผมนะฮะ
ครับ
มีคนมาทักผมอีกตอนผมอยู่ที่ร้านเขาเป็นเขาเป็นลูกค้าที่ร้านผมซึ่งรู้จักกันมานาน
ว่า อือฮึ
แล้วหลังๆเนี่ย เขาเขาเรียกว่าเขาศึกษาด้านธรรมะ
ครับ
จะด้วยสายตรงสายอ้อมผมไม่ทราบนะฮะ
อืม
แต่เขาไม่ได้ศึกษากับพระ
ครับ
เขาศึกษากับโยมคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าครูบาอาจารย์
อืมเป็นฆราวาส
เขาก็มาทักผม
อืมอืม
ใช่ใช่เขาก็มาทักผมว่าผมเนี่ย ดูหน้าหมองคล้ำนะ
อืม
เหมือนมีองค์
ครับ
เขาพูดอย่างนี้นะฮะเหมือนผมเนี่ยมีองค์
อ่า อ่า
แล้วผมก็มีกรรม แล้วผมก็มีเจ้ากรรมนายเวรติดตามอยู่
อืม
แล้วเขาก็ติดตามผมแบบอาฆาตผม
ครับ
นั้นประมาณสักสองสามปีที่แล้ว
ครับ
ผมก็ไม่สบายใจครับพี่แจ็ค
อืม
ผมไม่สบายใจมากๆเพราะว่าสิ่งที่เขาทักมันค่อนข้างรุนแรง
ครับ
ผมก็เลยคิดในใจว่าอ่ะถ้างั้นผมขอไปไหว้พระที่ผมนับถือซึ่งเป็นพระในขอนแก่นที่ดังมากๆฮะ
อือฮึ ครับ
ดังระดับประเทศเลย
อืม
ผมก็ขับรถไปเพื่อจะพบท่านนะฮะ
อืม
ผมก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้เจอท่านละกัน
ครับ
เพราะจริงๆแล้วท่านหาแบบเจอยากมาก
อืม
ๆพอผมไปที่วัดเนี่ยผมก็เลย ไหว้พระพระพุทธรูปต่างๆที่ในวัดเสร็จผมก็หันหลังปุ๊บกลับไปเจอท่านเดินผ่านผมไปปุ๊บ
ครับ
ผมก็เลยรีบวิ่งไปแล้วบอกท่านครับเอ่อ นมัสการครับ ท่านก็เลยบอกว่าอ้าวว่ายังไง
อืม
ผมเลยว่าผมมีเรื่องไม่สบายใจฮะท่านจะมาอยากจะมาทำบุญ
ครับ
หลวงพ่อก็เลยถามว่ามีเรื่องไม่สบายใจอะไร
อืม
แต่พอคำว่ามีเรื่องไม่สบายใจอะไรเนี่ยผมนั่งอยู่กับพื้นนะครับ
อืม
นั่งคุกเข่าท่านก็ยืนอยู่ ท่านก็เอาไม้เท้าเนี่ยตบที่ไหล่ผม
อืม
ผมยังไม่ได้ตอบเลยว่าผมไม่สบายใจเรื่องอะไร
ครับครับ อ่า
แล้วที่คอผมเนี่ยมันจะมีแผลเป็น
อ่า
ท่านก็เลยถามว่าคอไปโดนอะไรมา
ครับ
ผมเลยว่าอ๋อผมไม่สบายตอนอายุแบบสิบแปดอะไรเงี้ยครับไม่สบายหนักเลยท่านก็เลยบอกว่าอ๋อเหรอเออกรรมใหญ่ก็ผ่านไปหมดแล้วนี่
อ่า อืม
ไม่เห็นมีอะไรละ
ครับ
ต่อไปก็มีแต่เรื่องดีๆละ
อ่า
พี่แจ๊คผมขนลุกฮะ
อ่า จริงเหรอ
พี่แจ็คนึกออกไหมผมกำลังจะมาบอกท่านว่าท่านครับมันมีคนมาทักผมว่าผมมีกรรม
ครับ เออเหมือนท่านรู้
มีเจ้ากรรมท่านรู้ฮะ
เออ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 
เนี่ยขนลุกอีกแล้ว
ครับ
เพราะว่าหลวงพ่อรูปนี้เนี่ยก่อนที่ผมจะไปไหว้เนี่ยผมเคยถามแม่ชีว่าแม่ชีครับ ท่านดูดวงไหมแม่ชีบอกท่านไม่ดู
อืม อืม
แต่ท่านมีญาณ
ครับ
ถ้าท่านจะพูดอะไรท่านมองเห็นแล้วท่านพูดเองท่านทักเลย
อืม เหมือนกับครั้งนี้ที่ท่านเหมือนท่านเห็นท่านทักเลย
เนี่ยฮะ ใช่ ใช่ครับ
โอ้
ใช่ฮะ
แล้วก็เป็นจริงอย่างที่ท่านบอกมาว่าหลังจากที่บวชไปแล้วทุกอย่างมันมันมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ทัก จริงๆมันมาป่วยอยู่ช่วงหนึ่งฮะพี่แจ็ค
อืมอืมอืม
ป่วยด้วยโรคเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ก็คล้ายๆกับที่คนนั้นทักผมนะฮะ
อืมอืม
อ่าฮะแต่ผมก็
ครับ
โอเคทุกอย่างก็ดีแล้วหลังจากนั้นมันก็โอเคฮะไม่มีอะไร
ฮะ เออเหมือนเป็นช่วงจังหวะอืมต่อต่อต่อ
แล้วอีกประมาณสัก ใช่ แล้วอีกสักประมาณสักปีหนึ่งต่อมาเนี่ย ลูกค้าผมคนนั้นก็กลับมาหาผมอีก
ครับ
บอกว่าเออก็ดูน่าสดใสขึ้นนะ
อ
แล้วก็แบบ
ืม
อ่าก็เบาลงแล้วเพราะว่าเขาบอกว่าจะตามอยู่สักสองปีอะไรประมาณนี้ครับแต่ปีนั้นน่ะที่เขาทักอ่ะคือหนักเลย
ครับ
เหมือนว่าผมเคยไปทำอะไรมาสักอย่างหนึ่งเมื่อนานมาแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
แต่แต่หลังจากนี้ก็จะดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ แล้วก็จะจะหายไปอะไรเงี้ย
ครับครับ
ก็ก็ถือว่าโอเคครับพี่แจ๊ค
อ๋อ แล้วคือจังหวะตอนที่เหมือนกับเป็นเป็นดวงเป็นจังหวะที่เราดวงตกเหมือนกันนะตอนที่มีหมอดูทักเอ่ยทั้งพระท่านทักเอ่ยแล้วก็รวมไปถึงตอนเหตุการณ์ที่เราเจอภายในวัดแห่งนี้ด้วย ผมว่านะน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่เราดวงเนี่ยกำลังกำลังดิ่ง
ใช่ครับ
โอ้แต่ก็เหมือนมีมีคนมาช่วยอ่ะมีคนมาช่วยมีมีคนมาช่วยเตือน
ผมว่าใช่นะพี่แจ๊ค คือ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 พี่แจ๊คนึกออกไหมฮะปกติแล้วผมเป็นคนกลัวเรื่องดูดวงมาก
อืม ครับครับ
แล้วบังเอิญวันนั้นผมก็ตัดสินใจที่จะดู
อืม
แล้วผมก็จะลุกแล้วเพื่อจะไม่ดูน้องคนนั้นก็ดึงผมไว้บอกเออพี่ถ้างั้นพี่ไปก่อนก็ได้ถ้าพี่รีบพี่ดูก่อนอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งมันก็ประจวบกันหลายๆเหตุการณ์
ถูกต้องคือจังหวะทั้งหมดเลยฮะจังหวะมันแบบเหมือนกับ มีคนมาช่วยเราอะไม่ให้เราดวงตกไปมากกว่านี้คือถ้าจังหวะนั้นน้องคนนั้นเขาไม่ไม่ไม่ลุกเอ้ยไม่บอกว่าเอ้ยพี่งั้นดูก่อนเลยเราก็ต้องลุกกลับบ้านแล้วถูกปะ
ใช่ ใช่
เราก็จะไม่รู้ว่าเอ้ยเราต้องเดินไปทางไหนเราต้องทำตัวยังไงเราต้องใช้ชีวิตยังไง
ใช่ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
แล้วแล้วพอแล้วพอผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ ครับ
ผมไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง
อืม
ทางสื่อออนไลน์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ปรากฏทำธุรกิจร่วมกัน
อืม
ปรากฏว่ามีปัญหากันฮะ
อืม
ถึงขั้นแจ้งความเลย
หรอ
ใช่ ผมก็แจ้งเขาเขาก็แจ้งผม
อืม ครับ
ซึ่งพอผมมาคิดย้อนไปแล้วบอก โอ้
หรืออาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้
ก็ไม่ทราบ
ถ้าถ้าเราไม่บวชเราอาจจะ
ก็ไม่ทราบฮะพี่แจ๊ค
เราอาจจะแพ้เราอาจจะเอ้ยโดนชิงแจ้งความก่อนเราอาจจะติดคุกก็ได้ถูกไหม
อะไรก็ใช่ จะอะไรก็ตามใช่ฮะพี่แจ๊คผมก็นั่งคิดว่าคือคือจริงๆแล้วผมไม่มีอะไรที่ที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลขึ้นโรงพักอะไรอย่างนี้เลยฮะพี่แจ๊คชีวิตผมเนี่ยไม่มีแล้วไม่มีวี่แววเลย
เออ เออเออเออ ครับ อืมอืม อ่า ครับ
แม้กระทั่งเขาเขาทักผมตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่เชื่อเลยฮะเอาจริงๆ
อืม ครับ
ผมคิดในใจมันจะติดเรื่องอะไรอะ
อ๋อ
อะไรประมาณนี้ฮะ
แต่ไปไปมามาก็มีเรื่องนี้เข้ามาจนได้
ก็มีเรื่องก็มีเรื่องธุรกิจจนได้
โอ้โอ้โอ้
ใช่ฮะแต่มันไม่ใช่เรื่องการโกงอะไรนะฮะแต่มันมีเรื่องอื่น
ครับครับ อ๋ออ๋อ
ซึ่ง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 ก็เกิดการแจ้งความผมก็เลยบอก
อ๋อ
ผมคิดในใจแบบ เออ หรือว่าถ้าเราไม่บวชอาจจะมีปัญหาที่มันมากมากมายกว่านี้
ครับ ก็อาจจะมีตรงนี้ ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ใช่ฮะ
อย่างที่บอกว่าคือดวงตกแหละเพราะว่าเหมือนกับพระที่ท่านว่านะตอนที่ขับรถเข้ามาหาเจ้าอาวาสเหมือนเหมือนเห็นเหมือนเหมือนกับผีเหรอฮะ
เขาเขาเขาบอกว่าผีเลย
เกาะมาใต้ท้องรถอ่ะ
ใต้ท้องรถเลยฮะ
โอ้ย
แต่ผมก็ไม่ได้ถามว่าเป็นใครแต่ตอนแรกอ่ะผมก็ถามเขาอยู่ว่า
เออ อืม
คือน้องน้องชายผมเนี่ยฮะเสียมาสักสิบปีแล้ว
ครับ ครับ
แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยจะทักผมว่าเออเห็นเหมือนคนนั่งรถมาด้วยตลอดเวลาเลย
อืม อืมอืม
ผมก็คิดว่าเป็นน้องชายผมผมก็ถามว่าเฮ้ยมีคนทักเยอะ
ครับ
ไอ้เรื่องผีเนี่ย
อืม อืม
เพราะว่าน้องชายผมเสียแล้วเขาบอกไม่ใช่น้องชายท่าน
ครับ เหรอ
ใช่ตอนแรกผมคิดว่าเป็นน้องชายตัวเอง
เออ คือถ้าเป็นน้องชายผมว่าไม่น่าจะเกาะมาใต้ท้องรถขนาดนี้ไง
ก็นั่งอยู่ในรถเลยฮะพี่แจ็ค
ถูกต้องเออแต่อันนี้มาใต้ท้องรถเหมือนเหมือนเขามาแบบเอาถ้าเราเอาตามความคิดเราคือเหมือนเขามาไม่ค่อยดีอ่ะ
ใช่ ถูกฮะถูกเนี่ยก็ก็ตั้งแต่วันที่จะจะจะบวชนะฮะ
โอ้ ครับ
ก็อยู่ดีก็ ไปกลางถนนไปเฉี่ยว
รถรถก็แถไป เฉี่ยวเขาได้
ใช่ ใช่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 
โอ้ โอ้โอ้นั่นเรื่องพวกนี้คือมันต้องบอกต้องบอกว่าบางคนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อเลยนะฮะแต่บางคนก็จะมีอารมณ์เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งบางคนนี่เชื่อไปเลย
ฮะ ผมผมเป็นประมาณนี้พี่แจ็ค
ใช่ไหม
ใช่ผมเป็นประมาณเชื่อครึ่งไม่เชื่อคือบางทีเราก็เราก็จับเหตุการณ์มา
อืม
มาขมวดเข้าหากันเนี่ยเราก็คิดเอ๊ะหรือว่ามันเกี่ยวข้องเอ๊ะหรือว่าบางทีก็บังเอิญแบบที่พี่แจ็คพูด
ครับ
มันก็เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ครับ เออมันเหมือนคำโบราณที่เขาพูดกันนะครับว่าขนาดจะออกจากบ้านเนี่ยจิ้งจกร้องทักเรายังคิดเลยว่าเฮ้ยทำไมจิ้งจกต้องร้องทักแต่นี่คนทักเราอ่ะ เราจะเชื่อซะหน่อยมันก็ไม่เสียหายไม่ใช่หรือ
ใช่ฮะ
และอีกอย่างหนึ่งคือ
ใช่แล้วมันก็เป็นการบวชด้วย
ถูกต้องเขาแนะนำเราไม่ได้ไปทำอะไรที่มันเสียหายถูกไหม
ครับใช่ครับ
เขาแนะนำให้ให้เราไปทำในสิ่งดีก็คือไปบวชซะ
อ๋อพ่อแม่ก็ยิ้มเลยฮะพี่แจ็ค
เออเออพ่อแม่ก็อยากให้ลูกบวชอยู่แล้ว
<laughs> เขาเขาก็งงๆ ใช่ใช่เขาก็งงๆเพราะผมไม่เคยเอ่ยเรื่องบวชเลย
เออ ครับครับ
ไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยอยู่ๆผมโทรไปบอกเลยว่าเออแบบโอเคนะครับอะไรเงี้ยผมจะบวชอะไรเงี้ยฮะ
อืม ครับ อ่า ผมเนี่ยฮะผมเนี่ยจะสี่สิบละผมยังไม่ได้บวชเลย เออยังไม่ได้บวชเลยแบบโอ้ยยังไงวะเนี่ยแต่แต่วันหนึ่งต้องคิดอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องบวช
พี่แจ็ค
อืม
ผมบวชแล้วผมได้อะไรเยอะจริงๆถึงถึงผมจะไม่ปฏิบัติเลยนะฮะเอาเรียนตรงๆผมไม่ได้ปฏิบัติเลย
อืม ครับ ครับ อืม
ผมก็อาจจะนั่งสวดมนต์บ้างเอ่อทำวัดเย็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้นั่งสมาธิไม่ได้อะไรแต่พี่พี่แจ้งนึกออกไหม
อืม ครับ อืม
คือคนบวชเราใส่ผ้าเหลือง
ครับ
ตื่นเช้าเราเดินบิณฑบาต คนที่เรารู้จักเขาอายุห้าสิบเจ็ดสิบเขาต้องยกมือไหว้เรา
อืม ครับ
เรียกเราว่าหม่อม
อืม
มันกลายเป็นว่าพอเราสึกออกมาแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยเราจะทำอะไรที่มันเลวร้ายไม่ได้แล้วนะ
อืมอืมอืมถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นึกออกไหมครับพี่แจ๊ค เพราะว่าโอ้คนกลุ่มเนี้ยตอนเราบวชเขาก็ไหว้เราอะ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับถึงไม่ได้เป็นคนดีแต่ก็ไม่ได้ทำเลวอย่างนี้ดีกว่า
ครับ อืมอืม
เอาก็เอาประมาณเนี้ย
ครับ
แล้วแล้วบางเรื่อง แล้วบางเรื่องมันทำให้เรารู้สึกได้เยอะเรื่องพ่อแม่ด้วยเรื่องอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
เขาก็มาหาเราทุกวันมา
โอ้
ตักบาตรมา
ครับ
ถวายอาหารอะไรเงี้ยครับ
อืม พ่อแม่ก็คง
เราก็รู้สึกดี
ตื้นตันใจแหละฮะแหมลูกบวชให้ทั้งทีเป็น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 ธรรมดาของคนไทยอยู่แล้วว่าพ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกบวช
ใช่ใช่ มี มี มีเสื้อใหม่ก็เอามาใส่อะพี่แจ็ค
เออเออถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ใช่ฮะใช่ใช่
นะแต่วันหนึ่งผมก็คิดอยู่แล้วว่ายังไงผมก็ต้องบวชแหละแต่ต้องต้องอาจจะให้พร้อมมากกว่านี้ก่อนตอนนี้คือต้องต้องต้องเริ่มอ่าสร้างชีวิตใหม่นะทำงานเก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ฮะแต่บางทีอาจจะปุบปับก็ได้นะพี่แจ็ค
โอ้ อืมอืมถ้าจะปรับปรับผมก็ต้องยอมนะถ้าปรับปรับก็คือก็ปรับปรับอ่ะ
คือผมผม ครับ
เออ
คือบางทีพี่แจ็คอาจจะมีอารมณ์แบบความรู้สึกนึกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาแบบ
ครับ อืม
ได้จังหวะนี้อ้าวบวชจังหวะนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยไม่เคยคิดเลยฮะตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งวันนั้นผมคิดแล้วผมก็ปุบปับเลย
อืมอืม ครับ อืม เออ
อะไรประมาณนี้
ครับผม
ครับพี่แจ็ค
เอาละครับคุณเรนั่นคือเรื่องของประสบการณ์ตอนบวชนะขนลุกมากนะครับน่ากลัวดี
สั้นๆนี่เล็กๆจริงๆไม่ได้น่ากลัวอะไร
โอ้ถือว่า เอ้ยน่ากลัวนะผมฟังแล้วผมเล่นเอาผมขนลุกได้แสดงว่าโอ้เรื่องนั้นโอเคแล้วล่ะ เออ
ขอบคุณครับพี่
นะครับได้ครับคุณเลแล้วโอกาสหน้าเราถ้ามีโอกาสนึกถึงเรื่องอะไรอีกติดต่อมาได้เลยนะ
ได้ครับพี่แจ็ค ไม่เจอแล้วฮะเป็นคนไม่เจออะไรเรื่องพวกนี้ครั้งเดียวพอฮะพี่แจ็ค
โอ้ เผื่อฟลุก <laughs> นะครับโอเคขอบคุณมากคุณเร
ครับ